SawEsanBanthung จ้าวันนี้สาวอีสานบ้านทุ่งปลาถึกไซสาวอีสานบ้านทุ่งสิส้มปลาจ่อมสู้กินเนาะจ้า ส้มปลาจ่อมแล้วก็ป่นปลาเนาะจ้าเนาะป่นปลาเข็งต้มใส่น้ำปลาร้าแซ่บๆ จ้าทีนี้คุณยายจันนะจ้าคุณยายจันล้างทำความสะอาดปลาซิวเนาะจ้าเนาะปลาซิวสิมาเฮ็ดส้มปลาจ่อม ล้างทำความสะอาดบีบขี้แล้วจ้าเครื่องเทศเขาสิใส่เนาะจ้าเนาะเครื่องปรุงก็สิมีมะเขือคืนที่ฝานแล้วเนาะจ้าเนาะ หั่นฝานเป็นชิ้นก็สิมีตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็กระเทียมจ้า แล้วก็ที่อีกอย่างก็คือข้าวเหนียว ปลาซิวล้างทำความสะอาดบีบขี้แล้วจ้าบีบขี้อย่างดีเพราะว่าบ่ให้มันมีรสขมเอาขี้มันออก ก็สิมีเกลือแล้วจ้าอีกส่วนผสมหนึ่งเกลือ นี่นะจ้า โอ้ยหอมค่ะหอมเครื่องปรุง จ้าขั้นตอนทำนะจ้าเนาะ ล้างทำความสะอาดนั่นปลาซิวเรียบร้อยแล้วก็สิมีข้าวเนาะจ้าข้าวเหนียวหนึ่งแล้วก็เกลือ ซาวใส่กันเลยจ้า ซาวคั่น นี่ก็สิเป็นตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียมจ้า ยายแล้วก็สิได้คั่น คั่นปลาคั่นเครื่องปรุงให้มันเข้ากันนะจ้า นี่นะจ้า วิธีการเฮ็ดส้มปลาจ่อมนะจ้าของสูตรสาวอีสานบ้านทุ่งของคุณยายจัน ได้ปลาซิวมา เฮาก็มาถนอมไว้กินเนาะจ้าถนอมไว้กิน ปลาจ่อมนี่มันก็สิออกรสส้มๆเนาะจ้าเนาะออกรสส้ม มันเป็นแล้วก็หมกสุกเด้อจ้าอย่ากินดิบเด้อหมกสุก จ้าตอนนี้ยายก็ชิมจ้าชิมเบิ่งรส พอดีเนาะจ้าเนาะพอดีจ้าพอดีแล้วจ้า
พอดีพอดีแล้ว
เก็บไว้กินจากมื้อละยายจากมื้อจังสิได้กิน
หอม สามมื้อก็ได้กิน
เอา จ้า เก็บไว้สามมื้อเนาะจ้าเนาะทีนี้พอมันเป็นแล้วไม่เฮ็ดจังใดต่อนะจ้าเฮาสิกินเลยบ่จ้าตักมากินเลยบ่
เป็นแล้วเขาก็เอาออกมาเขาก็มาใส่ข้าวคั่วอีกเทื่อนึง
โอ้มาปรุง
เอามาปรุงเทื่อนึงใส่เครื่องปรุง แล้วก็กินได้เลยมันนะ
โอ้ มันเป็นแล้วอยู่สามมื้อว่ามันส้มแล้วเราก็ตักออกมามาปรุง
เนี่ยสามมื้อมันสมแล้วก็ตักมาปรุง
มาปรุงใส่ตั้งแต่ข้าวคั่วว่า
ใส่แต่ข้าวคั่ว
อ๋อจ้าใส่แต่ข้าวคั่วเนาะจ้าเนาะข้าวคั่วมาเพิ่มความหอมของมันอีก จ้าทีนี้คุณยายก็สิได้เก็บใส่กล่องไว้
ก็ใส่กับ กล้องไว้
จ้า กล่องปิดฝาไว้ เดี๋ยวจ้าวิธีการถนอมอาหารที่ส้มปลาจ่อมจ้า สูตรของสาวอีสานบ้านทุ่งเนาะจ้าเนาะอัน เดี๋ยวมันเป็นแล้วสาวอีสานบ้านทุ่งสิพาซิมเนาะจ้า